Imina sakale na puthang api pochi yami imina sakale api pochi yami imina api pochi yami arahan saba sampootho bhagava puthang bhagavanta apiwa tami swakato bhagavata thamo thamhangashami supatipano bhagavato swarga Sangkang ramahami namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa namo tassa bhagavato arahato Samputasa <tosan> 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 ईति पिषो विच्चेच्च ईई च्चेच्च पुत्थनामि ईई मेना पुत्थ तं सो सो तं पुत्थ ईति ईई नमो बोधिसत्त्व आकांतिमाया ईति पक्कवा नमो बोधिसत्त्व आकांतिमाया ईति पक्कवा नमो बोधिसत्त्व आकांतिमाया ईति पक्कवा पियो तेवा पियो पम्मा नमुत्तमो पियो नकासुपनं नं पिरिंसियं ปิโยเทวะมนุสสานังปิโยพัมมานมุตตโมปิโยนาคะสุปนานังปิณินสียงนัมามิหังปิโยเทวะมนุสสานังปิโยพัมมานมุตตโมปิโยนาคะสุปนานังปิณินสียงนัมามิหังยันตุนินิตังกะว่มังคลันจาโยจามนาโปสะกุณะสะสะโทปะปะท้โหตุสุปินังกันตัง

มะอะวุสีวังอาจุดตังพระอรหันตุติโลกะอีทางยะทีร่าสังขังจุติจุติมะอะวุสีวังอาจุดตังพระอรหันตุติโลกะอีทางยะทีร่าสังขังจุติจุติมะอะวุสีวังอาจุดตังพระอรหันตุติโลกะอีทางยะทีร่าสังขังจุติจุติคารุปิจักริติมันตังมะอะอุโอมพยาขุดรุตุดแล้วรวย นับได้เงินนะับได้ทองนะับได้ซักนะักเมตตา,นะานักล้างอาถรรพ์นันะเจริญนักนะมั่นคงอธิฐานมิอิติปิสโสภควายมามราชาโนถทาวเวสุวรรณโนมรานันสุขังอาหารสุขโตนะโมพุทธายะทาวเวสสุวรรณโนจารุมาราชิกา ยักขะพันตาพัดภูริโตเวสสุภุสัพุทธังอรหังพุทโธทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาโยมัรนาชาโนทาเวสุวรรณโนมรนางสุขขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจาตุมหานาชิกายักขะอันตาพัดภูริโตเวสสพภุสั बातो आ रहा हाथों सफ थसा नो थो आ रहा हाथों सफ थो थो आ रहा हाथों สัมมาสมพุทธัสสะพุทธังสารังกจามิธรรมังสารังกจามิสังฆังสารังกจามิทุติยมปีพุทธังสารังกจามิทุติยมปีธรรมังสารังกจามิทุติยมปีสังฆังสารังกจามิตติยมปีพุทธังสารังกจามิตติยมปีธรรมังสารังกจามิตติยมปีสังฆังสารังกจามิ อิติปิโสพักวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสทธรรมมาสาธิสัทธาเทวะมนุษย์นังพุทโธภักวาติสวาขาโตภักวตาธรรมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะไรโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยอิ สุปฏิปโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญติปฏิปัโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปัโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาที่ทางจตาริปุริสัตยุคานิอัตถะปุริสัมบุคคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ आहुने यो, पाहुने यो, थक्कीने यो, अंशरी गर्दी यो, अरुतरापुंजक्क्तं लोकसहति, पाहुं सहत ทิตาโกราชเสนามารังธานาทิธัมมวิตินาชิตตาวามุนินโทตันเตตสภาวะตุมีชัยมังคะลานิมาราติเลกมาปิชุจิตาสภารติงโกลัมปนาลาวะกามกามหันทะยั ดิสุทันตวิธินาจิตวามุนิโทตันเตทัสภาวาตุเมชยามันกาลานินาราคิลิงาชาวังอาิมัตะปูตังทาวกิจกกรมาสนีวาสุธาลุนันตังนีตัมบุเสกวิธินาจิต ตาวามุนินโตตันเตตาสวะตุมิชยมังคะานิออคิตตคากามิยตาสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปทัคุลิมาลวันตังอิทิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตตาสะพวะตุมิชียมังคะานิ tawa tamu terang Iwa Happy Nia cicaya tutawa canang canayaman Cesantensomawitinatawamunintan kita mecayaman kali saat จังวิหาญาติสัจทาวาทักเกตุว่าท่าผีโรปิตามาณัติอันทัพุปังปัญญาปติปัจจาิโตจิตว่ามูนิมโทตันเตตสาภวตุเมชายมังคารานินันโทปนันทัพุชคังวิปุังมหิย ทิงปุตเตนะเทระหุจักเเคนาธรรมะปายันโตอิทตปเทสวิทินาจิตตวามุนิโทตันเตกัสอาภวตุมิชายมังคะลานิทุกขะทิรติปุจักเเคนาสุตันทาน

ตาวาน,านิาวิวิธานิจุปตาวานิโมขังสุขังอธทิคามยันารสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสัพปปานินางบูเรนตาวา ो तु ते चयमङ्खलं शयन्तो भोधिया भूले शकयानं नन्धिवर्तको देवं तवां विशयो होहि शयसुशयमङ्करे Si se bata kare, api seke, sapaputanan, akap, pato, pamot, hati sunakat, tang sumangkalan, su papat, tang suhut, hitang, sukanu, sumuhuto, jasuyit, tang pamajare, su bata kinang, kamang wajak, kamang patak. ขินังปัตตาคินังมโนกัมมังปานิจเตปัตตาขินังปัตตาขินานิกาตวานลปันตเตปัตขิเน สัมกติจามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติพมมาจะมหาเทวาอภิลาปาปะวัตตุเมมหปุญโยมหาลาโพ พวันตุเมมีเตภาหูหติปุถะมะูนโมปุถะยวิลาทโยวิลาุนายวิลาอิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยปุทธะมานีมามาปุทธะสวะหมสัมปจิชามิเองเองบาปาอาหาลือสัมปจิชามินาสังศิโมปมมาจามาเทวา สัพยาคาปารายันติพุมมาจามหาเทวาอภิลาปะปะวัตุมีมหาพุโยมหาลาปะวัตุมีมิเตปามุหะทิพุทธะมากุนโมพุทธายวิลาทโยวิลาหุนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทะสาวิลาอิติโยพุทธะสัมมาณีมามะพุทธะสัสวะ อมสัมปจิชามิเองเองปาปาหาหาลือลือสัมปจิชามีนะสังสีโมพุาจะมหาเทวาสัพเทยขาปารายันติพุาจะมหาเทวาอภิลาปาป่าวตุมีมหาคุณโยมหาลาโภะวัตุมีมีเต้าพรหองคพูดทธามาอุณโมพุทธายาวิลาทะโยวิลา โคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสาวิลาอิทิโยอุตัสสะมานีมามาอุตัสสสาวะโอมสัมปจิตชามิเพ่งเพงปาปาหาหาลือฤือสัมปจิตชามินาสังสิงโหมมาชามหาเทวาสัะ เทยากาปารายันติอมมะจามหาเทวาพิลาภาภวันตุเมหาปุโยมหาลาโอภวันตุเมมิเตปาหูหาติพุทธะมารูนโมพุทธายวิลาทโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทะสีวิลาทาสาวิลาอิธิโยพุทธะ มานีมามะนอุตสาสวะโอมสัมปชิตชามิเตงเพงพาปาอาหาลือลือสัมปชิตชามินาสรงสิโมโอมาจากมหาเทวาสัพเอยักขาปารายันติพมมาจากมหาเทวาอภิลาภาปวัตตุมีมหาพุทธ โยมหาลาโภวะวันตุมีมิเตพาหุติพุทธะมาอุณโมมุทายาวิลาทาโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาธาสีวิลาทาสาวิลาอิติโยพุทธะมานิมามะพุทธะสาวาหุปสัพปิฌามิเองเองอาภาอาหาล lư sanh bát địa cha mina sang si mô hôm tát ma ha thế và xa he yakha ma ha thế và abila abhavatu mi ma ha putyo mahara mi เตพาหุงาติพุทธะมาอุนโมพุทธายวิราทะโยวิลาโคนายังวิราหิงสาวิราคาสีวิราตาสาวิราอิติโยพุทธสสะมานิมามาตัสสะสาวะโอมสัมปจิตจามิเพ่งเพ่งภาภาฮาฮาเล สัมปชัญญะมีนาสังสีโมห์มมะจามหาเทวาสะเฮยค้าปารายันติโมมมะจามหาเทวาอภิลาภาภวันตุมีมหาปุญโญมหาลาภวันตุมีมิเตภาหุหาติพุทธมาอุนะโมพุทธายมิลาทโยวิลา โคนายังวิลหิงสาวิลาธาศิวิลาธาสาวิลาอิติโยพุทธะสมานีมามะพุทธะสาวาอมสัพปจิตชามิเทงเทงภาบาหาหาฤฤสัพปติตชามินาสังสิโมพมหจำมหาเทวาสัพเทยากาปารายันติพมมหจำมหาเทวาอภิลาภา มหาปุถยมหาลาโภวัตตุไม่มิเตภาหุหติพุทธะมาอูณโมพุทธายวิลาทะโยวิลาโคนายังวิลาหิง สาวิลัตาสีวิลัตาสาวิลัติตโยภูตาสะมะนีมามะภุทาสะสาวะโอมสัมปติตชามิเพงเพ่งปะปะหาหาฤฤสัมปติตชามินาสังสิโมโอมมาจามหาเทวะสัพเฮยักขาปารายันติโอมมาจามหาเทวาอภิลาปาปะวันดุมีมหา โยมหาลาโภภวะตุเมมิเตพาหะติพุทธะมาอุนะโมพุทธายเวระทายวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทสีวิระทสาวิระอิติโยภูตะสะมานีมามาภูตะสะสาวะโอมสัมปะิจชามิเพ่งเพ่งพาภาหาหาลือ นามพุทธายะภาพุทธาไตรลักษณญาณมณีโนภาระสิสหสสุธรรมาพุทโธธรรมสังโฆยะธาพุโมนาพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันธังสิวณีจามาเทระอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิธาตุโย หานวันทาวิสาพัสโซพุทธธรรมสังฆปูเชนีนโมพุทธายะพระพุทธไตรัตนยานมณีโนภรร์สีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยัตตาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาอัคีทานวารังคันทังสีวะลีจมมาเทรัง อะหังวันทามิทุระโตอะหังวันทามิทาตุโยอะหังวันทามิสัพพโสพุทธรรมสังคบูเชนินโมพุทธายะพระพุทธไตรยรดาตานาณมณีโลภารัตสีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโคยะถาพุทโมระพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อคีทานังวรังคันทังสิวะนิจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังกปูเชมินะโมพุทธายะอพุทธไตยรัตนณายานมณีนพารักสิสหัสัสุธรหมาพุทโธธรรมโมสังโฆยตาพุทโมนะ พุทธบชูชาธรรมบชูชาสังฆบชูชาอักขิานังวรังคันธังสีวะิจมาหาเทรังองาหารวันทามิภูรตโตอาหารวันทามิทาตุโยอาหารวันทามิสาพาโส พุทธธรรมสังฆบูชนมีนโมพุทธายะพระพุทธไตรรันตาณยานมณีโมภารัตสิสะหัสสุธรรมาพุทโธธรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอภิธานวังคันทังสิวารีจามาเทรังอังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสอุทธธรรมสังคภูเจนินะโมพุทธายะพระพุทธไตลัตนะยานมณีโลภารัตติสหัสสุธรรมาพุตโตธรรมโมสังโพยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชา อักีทานังวารังกันทังสีวะอจะมหาเทรังอะหังวันทามิปุระโตอะหังวันทามิทานุโยอหังวันทามิสาพโสพุทธธรรมสังกบูเชนินะโมพุทธายะระพุทธไตยรันตาญาณมณีโนภาระศีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยัตถพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารัคันทังสีวารีจมหาเทรังอาหารวันทามิทูระโตอาหารวันทามิทาตุโยอาหารวันทามิสักพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมีนัโมพุทธายะพระพุทธตายรัตนญาณมณีนกภารสีสัทธตสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีบานีจมะอาเทรังอาหังวันทามิภูรโตอหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสาพโสพุทธธรรมสังฆบูเชมินโมพุทธายะพระพุทธไตยรดานยกญาณมณีโนกภาละสีสัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจำมาเถระอหังวันทามิทุรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชนิ ข้าพเจ้าในวีรศักดิ์อัคขธรรมผู้ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุดขออารัธนาบาร,รมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระธรรมพระปัจเจดะพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิทุกทุกพระองค์นับแต่อดีตถึงปัจจุบันและอนาคต โดยที่สุดขอหลวงปุทั่วดหลวงปู่ดูหลวงตามมาเป็นที่สุดขอบารมีรวมอันหาที่สุดไม่ได้ทั้งหมดนี้จงเอไปยังภพภูมิต่างๆทั้งสแสงแดนโลกธาตุนับแต่อบายภูมิสูงขึ้นไปถึงพมโลกขอสรรพสัตว์มนุษย์เทพเทวาในหมื่นแสนโกดจักรวาลอนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิน้น พระศรีสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระราหูเจ้าภูมพารีโอปาติกะพระเม่ธรณีแม่พระโคงคาแม่พระโพสกพระเพิ่มพระพายพระพิรุณทาเวสสุวรรณพญาพุทธพญานาคคนทันพร้อมบริวารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้เอ่ยนามก็ดีมิดได้เอ่ยนามก็ดีที่ยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสาร3 1ภูมิทั้งหมดทั้งสิ้นขอจงได้รับปหากุศลผลบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วโดยทุนทั่วทุกตัวทุกตนทุกคนทุกท่านเธอ สัพเพพุทธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังขาพร,ประปัตตาปจัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตีเชีนะรักขัง พันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาพระปัปตาปัจจิกานันจัอยังพระลังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาพระปัปตาปัจจิกานันจัอยังพระลังอรหันตานันจเตเชนรักขังพันธานิสัพพโส,สพพ พุทธังอธิฐานนี้ธรรมังอธิฐานนี้สังฆังอธิษฐานนี้ข้าพเจ้าในวีรศักดิ์อัคคธรรมผู้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าซึ่งนับถือพระพุทธเจ้ายกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันสูงสุด ขออัรธนาบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระปัจเจกับพ,พุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระโพธิศพระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตโดยที่สุดของหลวงปู่ทั่วหลวงปู่ดูหลวงตามาเป็นที่สุดขอได้โปรดรวมกําลังแห่งบารมี30ทัอันได้แก่ กานบารมีศีลบารมีเนคขมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีของข้าพเจ้าที่เคยได้บำเพ็ญเพื่อนำให้เป็นกำลังให้มีความคล่องตัวในทุกๆเรื่องสิ่งกันใดที่ติดขัดขอให้เกิด ความขลองตัวสิ่งอันใดที่คลองตัวอยู่แล้วขอให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไปอันหนึง่งขึ้นชื่อว่าความอดยากความลำบากความยากจนความไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยและการรอคอยจงยาได้บังเกิดมีเก่ข้าพระเจ้านับแต่บัดนี้ตับจนเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด และโดยเฉพาะในเรื่องนี้ขณะนี้เวลานี้ขอให้ข้าพเจ้ามีความคล่องตัวในเรื่องการเงินมีโชคลาภก้อนใหญ่ด้วยเถิดสาธุสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัฏิกานันจายังพระลันอรหันตานันจเตเชนะ ร, 1, 1> ร ina, ักขังพันธามิสัะพโสสัพเทพุทธาสัพเทธรรมาสัพเทสังขาพระรัตปตาปัจเจกาณจักยังผ้าลังอรหันตานันจักเตเชนะรักขังพันธามิสัะพโสสัพเทพุทธาสัพเทธรรมาสัพเทสังขาพระรัตปตาปัจเจกานันจักยังพลังอรหันตานันจักเตเชนะรักขังพันธามิสัะพโสพุทธังอธิฐานิธรรมะอธิษฐานิสังขัรอธิษฐานิ sāṭhu sāṭhu sāṭhu